รอบครัวต้องมาถึงจุดแตกหักเพราะหัวหน้าครอบครัวที่ใช้แต่อำนาจเด็ดขาด ความรุนแรงจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไปไม่ได้ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ทุกคนได้ออกมา Hangout ธาริณีได้ถามกันตาว่า วันที่เธอถูกรถชนนั้น กันตาวิ่งหนีอะไรมา กันตาคิดนิดนึงแล้วก็ตอบออกมาว่า เธอคิดว่ามีคนตามเธอ เธอเลยจึงวิ่งหนีออกมาไม่ได้ดูทางก็เลยถูกรถชน ดุจดาวเป็นคนเดียวที่ฟังแล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆ นภาถามกันตาว่าปีนี้จะจัดงานวันเกิดที่ไหนดี กันตาบอกว่ายังไม่รู้เลย นภาเลยอาสาที่จะไปคุยกับเรวัตเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานวันเกิด ในงานวันเกิดของกันตาเพื่อนๆทุกคนมาร่วมงานกันอย่างสนุกสนาน แล้วเรวัตก็สร้างความประหลาดใจให้กับกันตา เขาเดินมาพร้อมกับเค้กและของขวัญสุดพิเศษ เป็นสร้อยคอเพชรที่กันตารู้สึกมีความสุขมากในตอนนั้น แต่ลึกๆในใจเธอแล้ว เธอไม่คิดว่าเรวัตจะให้สร้อยนั้นกับเธอจริงๆพอเสร็จจากงานเลี้ยงเลิก กันตาได้นำกล่องสร้อยเพชร มาให้เรวัตช่วยเก็บไว้ในตู้เซฟให้เธอที เรวัตก็บอกกับเธอว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ให้ จากนั้นเขาก็เริ่มออกคำสั่ง ให้เธอไปเก็บกวาดบ้านให้เรียบร้อย หลังจากงานเลิก อาหารเช้าที่กันตาได้เตรียมไว้ให้กับทุกคน วันนี้เธอแค่ลืมพริกไทยวางไว้ให้เรวัต มันจึงทำให้เขาอารมณ์เสียและต่อว่ากันตาว่า หน้าที่ของตัวเองทำไมไม่ทำ ดีแต่ไปสารแหน่เรื่องของคนอื่น คำพูดนั้นมันทำให้พัดรู้สึกอึดอัดใจ จากนั้นกันตาก็บอกกับเรวัตว่าวันนี้เธอจะต้องไปโรงเรียนลูก เรวัตถามว่าจะไปทำไม พัดบอกว่า วันนี้เป็นวันมอบรางวัลแม่ดีเด่นที่โรงเรียนจัดขึ้น เรวัตไม่พอใจและบอกว่าวันๆแม่แกทำอะไร พัดก็รีบตอบทันทีว่าทำไมจะไม่ทำ แม่ดูแลบ้าน ดูแลเขา ดูแลพ่อ แต่ที่พ่อไม่เห็นก็เพราะพ่อมองเห็นแต่ตัวเอง เรวัตโกรธจัดและตบหน้าพัดอย่างจัง กันตารีบเอาตัวเองเข้าไปบังลูก แล้วเรวัตก็ออกไปทำงาน โดยไม่นึกถึงความรู้สึกของกันตาและพัดเลย พัดอยากหนีออกไปจากบ้านแต่กันตาก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะเธอก็ไม่มีญาติที่ไหนและเธอก็ไม่มีเงินอีกด้วย พัดบอกกับกันตาว่าเขาจะเลิกเรียนและหางานทำ กันตาเข้ามาปลอบโยนพัดและบอกให้เขาตั้งใจเรียนและเรียนให้สูงๆ จะได้มีชีวิตที่ดีกว่าเธอ พัดนั่งเหม่อลอยที่โรงเรียน เขาครุ่นคิดว่าจะหาเงินได้มากๆจากที่ไหน เพื่อที่จะหนีออกไปจากบ้านกับกันตา พัดมองไปเห็นกระเป๋าสตางค์ของเพื่อน เขาจึงได้ขโมยกระเป๋าสตางค์ไปเก็บไว้ในล็อกเกอร์ของเขา เพื่อนๆทุกคนชื่นชมและยินดีกับกันตาที่ได้รับรางวัลแม่ดีเด่น แต่ดูเหมือนว่าเรวัตจะไม่พอใจ เขาบอกว่าจะภูมิใจอะไรนักหนากับรางวัลแม่ดีเด่น เขาทิ้งโล่รางวัลลงกับพื้น กันตาเสียใจแต่ก็พูดอะไรไม่ออก เธอเข้ามาหาพัดก่อนเข้านอน พัดยังย้ำคำพูดของเขาว่า ถ้าเรามีเงิน พวกเราจะออกจากบ้านหลังนี้กันนะ กันตามองพัดด้วยความรัก และเดินออกไปจากห้องของเขา กันตาได้รับสายโทรศัพท์จากโรงเรียนของพัด พัดถูกฝ่ายปกครองของโรงเรียนเรียกตัวไป ตอนนี้ทั้งเรวัต กันตาและพัด ได้นั่งดูวงจรปิดที่ฝ่ายปกครองเปิดให้ดู พัดได้ขโมยกระเป๋าสตางค์ของเพื่อน เรวัตโกรธมาก และทันทีที่กลับถึงบ้าน เรวัตก็เข้าต่อว่า และพร้อมกับทำร้ายร่างกายของพัดอย่างรุนแรง จนกันตาต้องเข้าไปห้าม ไม่ให้เรวัตทำร้ายลูกของเธอ เรวัตผลักกันตาลงกับพื้น เรวัตบอกว่า เขาต้องจ่ายเงินถึงหนึ่งล้านบาท เพื่อเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ และไม่ให้ทางโรงเรียนไล่พัดออก เรวัตทำท่าเหมือนจะเข้าไปทำร้ายพัดอีกครั้ง แต่คราวนี้กันตาคว้ามีด เพื่อเป็นการขู่เขาไม่ให้เข้าทำร้ายพัด จึงทำให้เรวัตหันมาทำร้ายร่างกายของกันตาแทน และขู่กันตาว่าอย่าให้มีครั้งหน้าอีกที่คิดจะทำร้ายเขา หลังจากเรวัตเดินออกไป สองแม่ลูกก็โผล่เข้ากอดกันร้องไห้ ตอนนี้พัดอยากหนีออกจากบ้านนี้ไปเร็วๆ กันตาบอกกับพัดว่า เธอไม่มีเงิน เธอไม่รู้จะทำยังไง และก็ไม่อยากขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆในกลุ่มของเธอเพราะเธออาย เมื่อพัดได้ยิน พัดก็ถามกันตาว่า เราจะปล่อยให้พ่อทำร้ายเราอย่างนี้เหรอ สักวันพ่ออาจจะฆ่าเราตายทั้งคู่ก็ได้ กันตาเสียใจมาก บอกกับพัดว่าอย่าพูดแบบนี้ และเธอก็ยืนยันว่า จะต้องไม่มีใครตาย บรรยากาศในบ้านตอนนี้ ทุกคนภายในบ้านอยู่กันด้วยความอึดอัด ความเศร้า ความทุกข์ กันตาและพัดไม่มีความสุขในบ้านหลังนี้แล้ว ดูเหมือนเรวัตจะจ้องคอยจับผิดพวกเขาทั้งคู่ตลอดเวลา กันตามาคุยกับเพื่อนๆเป็นปกติ และดุจดาวก็เฝ้าสังเกตเห็นว่า เหมือนกันตาจะมีบางอย่างในใจ ดังนั้นวันรุ่งขึ้น ดุจดาวก็เลยมาหากันตาที่บ้าน และบอกว่าอยากจะมาคุยด้วยเล่นๆเท่านั้น เพราะไม่มีอะไรจะทำ ดุจดาวก็สังเกตเห็นว่า กันตากำลังมองหาบ้านใหม่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ ก่อนกลับ ดุจดาวบอกกับกันตาว่า ถ้ามีอะไรให้ช่วย บอกเธอได้ทุกเรื่อง พัดกำลังเก็บของใส่กระเป๋าเพื่อจะหนีออกจากบ้าน ตอนนั้นกันตาเดินเข้ามาเห็นพอดี พัดก็บอกกับกันตาไปตรงๆว่าเขาอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว จากนั้นกันตาก็เอารูปบ้านที่อยู่ในมือถือของกันตาให้พัดดู และบอกกับพัดว่าค่อยๆทยอยเก็บของ เธอกับพัดจะย้ายออกไปอยู่กันเองในไม่ช้า กันตาและพัดทำตัวปกติเพื่อไม่ให้เรวัตสงสัย แต่ทันทีที่เรวัตออกไปทำงาน เธอเรียกพัดให้เอาข้าวของมาใส่ไว้ในรถ เตรียมไว้ว่าพรุ่งนี้พวกเขาทั้งคู่จะหนีออกจากบ้านพร้อมกัน วันนี้กันตามีนัดทานข้าวกับเพื่อนๆทุกคน เพื่อนทุกคนนั่งรอเธอและในที่สุดกันตาก็มา เธอพูดขึ้นมาระหว่างรับประทานอาหารว่า เธอดีใจมาก ที่ได้มาเป็นเพื่อนกับทุกคน ทำเอาทุกคนงงในคำพูดของเธอ แต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าเธอจะทำอะไร เช้าวันรุ่งขึ้น ทันทีที่เรวัตออกไปทำงาน กันตาและพัดเก็บข้าวของที่เหลืออย่างรวดเร็ว เตรียมขึ้นรถ และพร้อมที่จะออกจากบ้านหลังนี้ เรวัตกลับมาบ้านไม่เห็นรถของกันตาจอดอยู่ เขาพยายามโทรหาเธอ แต่เธอก็ไม่รับสาย เขาเริ่มดูรอบๆบ้าน มันยิ่งทำให้เขามั่นใจว่า กันตาและลูกออกไปจากบ้านหลังนี้แล้ว ในขณะที่เรวัตได้เผลอหลับไป ความฝันของเขาเมื่อตอนที่เขาเป็นเด็ก เขาเห็นพ่อเข้าทำร้ายแม่ของเขา ทำให้เขาสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะคำพูดของพ่อของเขาที่บอกกับเขาว่า คนที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนั้น ต้องมีความเด็ดขาด ถึงจะปกครองคนในครอบครัวได้ เรวัตตรวจดูตำแหน่ง จี พี เอส ที่กันตาอยู่ เขาเริ่มออกตามหากันตากับลูกไปตามตำแหน่งของ จี พี เอส แต่เขาก็ต้องพบกับความผิดหวังเพราะสัญญาณโทรศัพท์ที่ตามหานั้น กันตาได้ใส่ไว้ในกระเป๋าของคนอื่น เพื่อเป็นการหลอกให้เขาหากันตาและลูกไม่เจอ เรวัตได้ตามตำแหน่งสัญญาณ จี พี เอส ที่ติดไว้ที่รถของกันตา แต่ตอนนี้กันตาได้นำรถไปขายที่เต็นท์รถเรียบร้อยแล้ว เขาจึงต้องผิดหวังอีกครั้ง เรวัตแวะมาหาสงกรานต์ที่โรงเรียนจะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของพัด สงกรานต์เอารูปบ้านที่พัดเคยโชว์ให้เขาดูว่าจะไปเที่ยวที่สระบุรีให้กับเรวัตดู เรวัตพยายามตามหากันตาและลูกทุกวิถีทาง แล้วในที่สุด เรวัตก็ได้มาเจอบ้านของดุจดาวที่อาศัยอยู่กับลูก เขาได้สะกดรอยตามดุจดาว จนกระทั่งดุจดาวพาเขามาที่บ้านหลังนี้ เรวัตได้พากันตาและพัดกลับบ้านพร้อมกับเขา แต่ในขณะเดินทาง พัดไม่ยอมที่จะกลับบ้าน จึงลุกขึ้นไปหักพวงมาลัยรถ จนรถเสียหลักและเกิดอุบัติเหตุ กันตาและพัดเข้าโรงพยาบาลหลังจากอุบัติเหตุ แต่พัดโชคร้าย เขาไม่ได้ใส่เข็มขัดนิรภัย จึงทำให้เขาบาดเจ็บสาหัส กันตานั่งมองดูพัดที่ตอนนี้ ย้ายมาอยู่ที่โรงพยาบาลที่ธาริณีทำงานอยู่ เรวัตโทษกันตาว่า เธอเป็นคนผิด ที่พาลูกออกไปจากเขา จนทำให้ลูกต้องบาดเจ็บหนักขนาดนี้ พัดลืมตาขึ้นมาก็บอกว่าทำไมไม่ปล่อยให้เขาตายตายไปสักที กันตาร้องไห้ และบอกกับพัดว่าถ้าเธอไม่มีพัดเธอจะอยู่ได้ยังไง กันตาให้สัญญากับลูกว่าสักวันหนึ่งจะต้องเป็นอิสระจากเรวัต พัดอาการดีขึ้นแล้ว ตอนนี้พวกเขากลับมาที่บ้าน กันตาอุ่นอาหารเช้าและเธอก็ตัดสินใจแล้วว่าจะใส่ยาเบื่อในอาหารที่เรวัตทาน แต่เธอก็ไม่กล้าพอที่จะฆ่าใครได้ กันตารีบปัดช้อนที่เรวัตกำลังจะทานเข้าปาก จนเรวัตโมโหและเข้าทำร้ายร่างกายของกันตา พัดที่จะเข้ามาช่วย ก็ถูกเรวัตผลัก จนไปชนกับขอบโต๊ะอาหารอย่างแรง ทำให้พัดต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง รปภ.ของหมู่บ้านมารายงานกับดุจดาวว่า มีแมวตายอยู่ที่ถังขยะหลังบ้านของกันตา และเอารูปที่แมวตัวนั้นตายให้ดุจดาวดู เรวัตกับกันตามาเยี่ยมพัดที่โรงพยาบาล ตอนนี้พัดอาการเริ่มดีขึ้นแล้ว ไม่มีเลือดในสมอง ดุจดาวมาเยี่ยมพัดที่โรงพยาบาลเหมือนกัน กันตาขอร้องดุจดาว ให้ช่วยดูแลพัดให้ด้วยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวของเธอ นั่นจึงทำให้ดุจดาวรู้สึกเป็นห่วงและกังวลเป็นอย่างมาก เธอจึงไปหาธาริณีและเล่าความจริงของกันตาให้ธาริณีฟังทั้งหมด และเอารูปจากกล้องวงจรปิดของหมู่บ้านให้ธาริณีดูอีกด้วย ดุจดาวและธาริณีพากันตาไปคุยและถามความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้น ซึ่งกันตาร้องไห้และบอกว่าเธอฆ่าเรวัตไม่ได้ เพราะเธอรักเรวัต และกันตาเล่าเรื่องความจริงต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเธอให้กับดุจดาวและธาริณีฟังจนหมด ดุจดาวและธาริณีถามว่าเคยคิดจะให้เรวัตออกไปจากชีวิตบ้างไหม กันตานิ่งเงียบ และนั่นน่าจะเป็นคำตอบ ที่เธออยากให้เรวัตออกไปจากชีวิตของเธอและลูก หลังจากเรวัตและกันตาเยี่ยมพัดที่โรงพยาบาลเสร็จ ทันทีที่ถึงบ้าน กันตาได้พูดยั่วโมโหให้เรวัตรู้สึกโกรธ และเข้าทำร้ายร่างกายเธอตามแผนที่วางไว้ เรวัตตบหน้ากันตาอย่างแรง แต่เธอก็ยังพูดยั่วยุให้เขาตามมาทำร้ายเธออีก จนในที่สุด เรวัตก็ตกหลุมพรางตามที่ดุจดาวและเพื่อนๆได้วางแผนกันเอาไว้ เรวัตถูกรปภ.หมู่บ้านจับตัวไว้ แล้วดุจดาวก็แสดงหลักฐานในกล้องวงจรปิดให้เรวัตดู แล้วกันตาก็ขอให้เรวัตออกไปจากชีวิตของเธอและพัด ซึ่งเรวัตก็ปฏิเสธไม่ได้ กันตามาบอกข่าวดีนี้กับพัดที่โรงพยาบาล ซึ่งพัดก็ถามว่าแม่ทำยังไงพ่อถึงยอม กันตาบอกว่า เพราะเธอมีเพื่อนที่ดี งานนี้ก็เลยสำเร็จ สิ่งหนึ่งในชีวิตที่ยังทำให้เรามีค่า นั่นก็คือการที่ได้มีเพื่อนที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ก่อนจบขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการอ่านตอนต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ